ฝากประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อช่วยกันแจ้งข้อมูลแล้วก็ตามหาผู้สูญหายค่ะนั่นก็คือชายวัย 75 ชื่อว่านายพร้อมผุดผ่องซึ่งได้เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ เพื่อไปเยี่ยมบุตรชายที่บ้านเกาะถ้ำตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยได้เดินทางโดยรถประจำทาง จากนั้นค่ะทางญาติก็ได้สอบถามไปทางบ้านจุดหมายแต่พบว่ายังเดินทางไม่ถึงจุดหมายเกรงว่าจะได้รับอันตรายจึงขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งความค่ะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยสืบหาต่อไป หากผู้ใดพบเห็นบุคคลตามรูปพรรณนี้นะคะ ซึ่งมีเพียงบัตรประชาชนเท่านั้นก็ได้แจ้งไปได้ค่ะที่ญาติก็คือนางจุธาทิพย์กงเซ้งที่หมายเลขโทรศัพท์ 0875702959 หรือทางเพจของตำรวจภูธรสทิงพระ